พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณเอสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเอค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องวันนี้เกี่ยวกับอะไร
คือหนูไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารที่นึงมาค่ะ
แล้ว
หนูสอบทุกอย่างผ่านหมดค่ะพี่แต่หนูไปตกรอบสัมภาษณ์ที่เขากาหัวกระดาษหนู
ครับ
ด้วยปากกาแดงแล้วเขียนไปด้วยปากกาแดงว่า LGBTQ+
อ
อ่
อ๋อ
๋ อ
ก็
คุณเอ
า
ทหารนะ
โทษทีคุณเอเป็นเกย์หรือว่าเป็นสาว
เหรอ หรือมีนมผมยาวหนูหัวโปกหรือว่าอะไร
ไม่ค่ะหนูเป็นกระเทยเด็กพี่ใช้คำนี้ค่ะ
กระเทยเด็ก
อ่า
แต่ทุกอย่างยังเป็นผู้ชายอยู่ผมสั้น
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างคือเป็นเกย์หมดค่ะ
อ๋อเพราะตอนนี้เสียงเขาเองเหมือนผู้หญิงมากเลย
เสียงเหมือนผู้หญิงเสียงเอเหมือนผู้หญิง
ใช่ใช่พี่เลยต้องถามให้ชัดเจนก่อนน้องเอเดี๋ยวนะสอบโรงเรียนเตรียมทหารหรือสอบทหารคะ
สอบทหารค่ะพี่เป็น เล็กกว่าลงมาพวกเตรียมทหารนะคะ
เล็กลงมากว่าเตรียมทหาร
ใช่ค่ะคือหนูยังไม่อยากเจาะจงถ้าเจาะจงเดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
อ๋อจะโดนโอเคไม่เป็นไรโอเค
โอเคโอเคไม่เป็นไร
สอบทฤษฎีผ่านแล้วสอบข้อเขียนผ่านแล้ว
โอเค
สอบสัมภาษณ์เราโดนไม่ให้ผ่านพร้อมเขียนว่า LGBTQ
ค่ะ
คือถ้าผ่านเนี่ยเราก็คือไปเป็นทหารใช่ไหม
โอเค
ไปเรียนก่อนค่ะพี่ไปเป็นนักเรียน
อ๋อไปเรียน
ไปเรียนก่อน
ไปเป็นนักเรียน2
ที่
ปีแล้วก็ค่อย
อ่า
อ๋อ
บรรจุค่ะ
อ่า
แล้วทำไมเออยากเป็นทหารอ่ะ
คือตอนนี้หนูอายุ23 ปีนะคะ
อืม
อืม
คือหนูอะผ่านการเป็นทหารเกณฑ์มาก่อน
อือหือ
ตอนนั้นอะหนูเข้าไปตอนแรกก็ไม่ได้ชอบอะไรหรอกค่ะแต่พอเข้าไปอยู่แล้วหนูได้เจอกับระบบงานได้เจอกับอะไรหลายๆอย่างกับตรงนั้นหนูรู้สึกว่าระบบการทำงานหรือว่าหน้างานตรงนั้นนะคะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับหนูเพราะว่าหนูเป็น
อืม
LGBTQ ก็จริงหรือเป็นตุ๊ดก็จริงแต่ว่าหนูไม่ค่อยชอบงานที่ นั่งสวยๆในออฟฟิศเท่าไหร่หนูชอบงาน adventure
อ๋อ
อ่
โอเค
อื
าโอเค
ม
อืมอืมอืมทีนี้ตอนสัมภาษณ์อะค่ะเอพี่ถามหน่อยว่าอันนี้พูดตรงๆเอได้แอปแมนเพื่อสัมภาษณ์หรือเอก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็พูดจาแบบนี้ตอนสัมภาษณ์กับเขา
แอปค่ะพี่แอปแบบว่าพูดครับตะโกนทุกอย่างทำทุกอย่างพี่หนูคือแบกลงกึงไปข้างหลังด้วยอะพี่
เหรอ
เขาสัมภาษณ์อะไรบ้าง
อันนี้หนูพูดก่อนนะคะคือถ้าไปสอบตรงนี้หรือถ้าเราจะเข้าองค์กรใดองค์กรหนึ่งเราก็ต้องถามเกี่ยวกันกับองค์กรของเราถูกไหมคะ
อืม อืม
อืม
แต่เขาไม่ถามเลย
อืม
เขายิงคำถามแค่ว่าเป็นตุ๊ดใช่ไหม
อืม
มีแฟนเป็นผู้ชายใช่ไหม
อืม อืม
เป็นลุกหรือเป็นรับ
อืม
โอ้ย
คือเขาถามแต่เกี่ยวกับเพศสภาพหนูอะพี่เขาไม่ถามเลยเกี่ยวกับทหารถ้าเกี่ยวกับทหารมีแค่คำถามเดียวว่าถ้าได้เข้าไปแล้วอ่ะ
อืม
จะเลือกสายไหนคือถ้าเข้าไปแล้วคือมันจะมีสายงานให้เลือกอีกใช่หนูก็ว่าหนูอยากไปสายนี้ค่ะเพราะหนูเคยเรียนเกี่ยวกับตรงนี้มาหนูอยากใช้ความรู้ของหนูเข้าไปตรงนี้แต่ว่าตอนนั้นหนูก็พูดครับนะครับ
อืม
แทนตัวเองว่าหนูปะ
ไม่ค่ะไม่ตอนนั้นคือพูดครับคือเขาจะ
ผม
ผม
ใช่ค่ะพยายามที่เขาจะแบบเขาคำถามเขาจะพุ่งมายังไงเราก็พยายามที่จะบอกไปว่าโอเคเราพยายามที่เราจะเก็บตัวเองให้มากที่สุดเราจะพูดครับหนูก็พูดกับเพื่อนที่ได้เข้าไปเรียนแล้วอ่ะมึงถ้าเขาอ่ะถามกูประมาณเนี้ยกูควรตอบว่าไงวะ เขาไม่ถามหรอกมันพูดอย่างนี้แต่มันเป็นชายแท้นะพี่แล้วเขาถามเราก็ตอบตามความจริงเลยแต่ว่าก็เก็บตัวเองไว้ไหนแล้วกันหนูก็พูดแบบนี้
อืม อืม อืม
แต่ว่าถามว่าหนู ปล่อยตัวเองไปไหมคือตอนแรกหนูคิดว่าเขาไม่น่าจะอคติขนาดนั้นเพราะว่าในส่วนต่างๆคือหนูทำได้ดีมากไงพี่
ตอนเริ่มคัดตัวเขาให้ทำอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยสนามแรกของหนูก็คือว่ายน้ำ2 เมตรใช้เวลาทั้งหมด40
อืม
วิได้คะแนนเต็ม
อืม
หนูทำได้50 วิค่ะค่ะแล้วก็อีกสนามหนึ่งคือวิ่ง คือชุดนึงจะมี16 คนเขากำหนดเวลาให้ถ้าได้คะแนนถ้าจะเอาคะแนนเต็มต้องได้3 นาที 25 วิวิ่ง1 กิโลเมตรหนูวิ่งได้3 นาที 35 วิแล้วเข้าเป็นคนที่3ของกลุ่มค่ะ
เออ
อ่าอ่า
อืม
มา
แล้วก็ไปอีกฐานนึงก็คือเป็นการดันพื้น เขากำหนดให้ที่28 ครั้งจากในภายใน30
อืม
วิ อันนี้เซอร์ไพรส์มากค่ะที่หนูทำได้หนูตอนนั้นหนูยังตกใจตัวเองเลยคือ
อืม
หนูทำได้28 ครั้งภายใน24 วิค่ะ
ทุบสถิติ
อืม
ทุกสถิติจนคนที่เป็นกรรมการอยู่ตรงนั้นน่ะถามหนูว่าแบบ
โห เออ
เอ็งไปกินอะไรมาเนี่ยว่างั้น
เออทำไมมันฟิตจังเลยอ่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อีกอันนึง
ตกครั้งหนึ่งไม่ถึงวินะ
ใช่เร็วมากที่พยายามคิดอยู่ว่าโอ้โหเร็วเหมือนกันนะ
เร็วมากนะครั้งหนึ่งไม่ถึงวินะ
ไม่รู้แฟลชเหมือนกันนะ
อืม
ค่ะ
ปั๊ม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 อ่ะ
อืม
ใช่ขึ้นสุดลงสุดด้วยเวลาดันพื้นอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเขาเปิดให้ขึ้นสุดลงสุดด้วย
เออ อืม
แล้วก็ลูกนั่งหนูทำได้29 ครั้งค่ะเขากำหนดให้30 ครั้งภายใน30 วิหนูทำได้แค่29 ครั้งค่ะ
โอ้ยก็ได้ก็
โอ
อ้
โหก็เก่
ืม
ย
งมากๆแล้ว
ก็ใกล้เคียงแล้ว
เออ อืม
ก็คืออ่านหนูพร้อมอ่ะ
แล้ว ใช่ค่ะดีหนูพร้อมมากๆแล้วก็ฐานสุดท้ายอันนี้เป็นฐานที่แบบว่าใช้คำว่าวัดเป็นวัดตายสำหรับผู้ชายได้เลย
อืม
คือ
ดึงข้อค่ะ
ดึงคอ
อ๋ออุ้ย
งัดข้อเหรอ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
โหอันนี้ผมทำไม่ได้ผมทำไม่
อ๋อดึงข้อดึงข้อ
ดึงหลังเออโอ
ได้
คือดึงข้อถ้าไปสอบอ่ะเขาไม่ได้ให้แบบว่าให้กำมือเข้าหาตัวเองนะพี่เขาให้กำออก
เค
กำออก
เฮ้ย
กำออก
อ่าให้ดึง
เดี๋ยวเหรอ
กระหมอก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 
ดึงกำออกอ่า
ใช่กำหันหน้าออกอะพี่
มันจะยากกว่าใช่ไหม
อ่าอ่ายากกว่า
เออ
ใช่พี่มันยาก
อืม
กล้ามเนื้อมันจะยากกว่า
เป็นไงหนูทำได้เป็นไงมั้ง
คืออันนี้เขาไม่จำกัดเวลานะคะคือคะแนนเต็มคือ16
อืม
ครั้งหนูตกใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมหนูทำได้หนูได้15 ครั้งค่ะ
อีเรื่อง
อืมก็เกือบเต็มนะ
ลูกสาวกำนัน
ใช่ค่ะแล
โหดมาก
้วผู้ชายทั้งหมดที่เขาเลือกเข้าไปอ่ะพี่
อืม
ได้ไม่ถึง10
โอ้โหแสดงว่าความแข็งแรงทางร่างกายหนูนี่กินขาดอ่ะ
เพื่อนหนู คิดอย่างนั้นเหมือนกันพี่แล้วก็ ถ้าในอีกมุมหนึ่งที่หนูรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับหนูเลยก็คือ
อืม
เพื่อนหนูที่ไปสอบพร้อมกันอ่ะพี่เขาเป็นผู้ชายแท้
อ่าฮะ
คือเขาเป็นทหารเกณฑ์รุ่นเดียวกับหนูแล้วปลดมาพร้อมกับหนูเขาว่ายน้ำไม่ได้เขาวิ่งได้ช้ากว่าหนูเขาดึงข้อไม่ถึง10ดันพื้นได้ไม่เต็มทุกอย่างไม่เต็มอ่ะพี่
อืมอืมอืม
ก็คือรวมคะแนนทั้งหมดอ่ะคะแนนทั้งหมดเนาะพี่คะแนนเต็มคือ200
อืม
หนูทำได้ทั้งหมด170
น่าจะท็อปแหละ
อืม
อืม
คือทุกคนพูดเหมือนกันหมดค่ะตอนนั้นหนูไม่มีความคิดว่าโอเคฉันจะไม่ผิดเพราะว่าฉันเตรียมตัวมาดีมากเหตุผลที่หนูเสียใจกับตรงนี้ก็คือว่าเอ๊ะทำไมแค่เราเป็นแบบนี้ทำไมถึงไม่ให้โอกาสเราเลยในเมื่อร่างกายที่คุณบอกว่าการเป็นทหารต้องแข็งแรงนะ
อืม อืม
หนูก็ทำให้เห็นแล้วว่าหนูทำได้ สูงสุดก็แค่บุคลิกหนูคือถ้าจะบอกว่าเพื่อนหนูที่ทำไม่ได้อะพี่เข้าไปเขาว่าไปเข้าไปข้างในมันก็ฝึกได้อ่ะแล้วหนูล่ะหนูก็ฝึกได้เหมือนกันทำไมหนูไม่เอาหนูเข้าไป
อืม
คือหนูน้อยใจในจุดนี้
อือฮึ
คือหนูรู้สึกว่า ทั้งหมด8 เดือนเนี่ยฉันเตรียมตัวมาเพื่ออะไร
อืมอ๋อเหรอหนูต้องใช้เวลา8 เดือนเรื่องสมรรถนะเนี่ยเหรอใช่ไหม
เตรียมตัวมาล่วงหน้า
ใช่ค่ะพี่ทั้งอ่านหนังสือทั้งใช่ค่ะทั้งอ่านหนังสือทั้งเตรียมร่างกาย
ต้องฝึกต้องอะไรไหมเออ
คือหนูตื่นไปวิ่งทุกเช้า
อืม อือฮึ
ทุกเย็นแม้กระทั่งวันไหนหนูเป็นไข้หนูก็ไม่สนหนูก็ไปเพราะว่าหนูเคยมีประสบการณ์หนูไปสอบมาแล้วอีกสนามหนึ่งคือเป็นเหล่าใกล้เคียงแล้วกัน
อือฮึ
หนูไปสอบแต่ว่าหนูรู้ว่าอันนั้นหนูก็ไม่ผ่านเหมือนกันแต่หนูก็รู้แหละว่าหนูพลาดเพราะอะไรหนูเลยไม่เสียใจเท่าไหร่ก็เสียใจอยู่แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่เขาก็ยังใจดีนะคะให้หนูติดสำรองแล้วก็เกือบเรียกถึงด้วย
อืมอืม อ่าฮะ
อ๋อก็ไม่แต่ไม่ได้สุดท้ายโควต้าไม่พอ
หนูก็ไม่อะไรมากเพราะว่าหนูรู้ว่าหนูพลาดตรงไหน
โอเค
เออ
พี่ถามเป็นความรู้ได้ไหมว่า
แต่อัน ได้
หรือมันเป็นกฎระเบียบไหมว่าห้ามรับ
มีไหม
LGBTQ เข้าทำงานอะ
พี่
อ่า
คะมันเขาไม่ได้เขียนบัญญัติไว้ตรงไหนส่วนไหนเลยค่ะหรืออาจจะมีแต่
ใน อืม
มีไหม
ว่าเขาก็ไม่ได้เอามาเปิดเผย
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราลองไล่ๆอ่านพี่เผือกก็ถาม
อ๋อ
ChatGPT มาเดี๋ยวนี้ก็ไล่ๆอ่านเกณฑ์การสมัครเขาก็จะไม่มีนะระ
มันจะมีแบบ
ใช่ค่ะ
มันต้องตีความต่อ ไอ้ข้อที่มันเขียนไว้ข้อกำหนดอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม สมัยก่อนอันนี้มันเป็นสมัยก่อนที่มันจะมีการระบุโรคว่าเป็นกระเทยแต่นั่นมันคือโรคไง
อ่าใช่
คือแบบว่า
อืม
มีเพศอวัยวะเพศสองอันอะอย่างเงี้ย
ผิด
อ่า
ถูกไหมแต่อันนี้
อ่า
อ๋ออ๋ออัน
มันไม่ใช่ไง
นั้นมีพี่เขาเขียนอยู่ว่าถ้ามีอวัยวะเพศสองอันน่ะคือมันเป็นรูปธรรมไงคะ
เอออันนั้นมันเป็นกระเทยอ่ะมันเป็นกระเทยที่เป็นทาง
เข้าใจ
ใช่
ร่างกายจริงๆ
กระเทยแท้กระเทยแท้
ใช่แต่ของน้องเอมันเป็นแค่รสนิยมแค่บุคลิก
ใช่ ใช่ค่ะ คือ
คืออย่างนี้เท่าที่เมื่อกี้หาข้อมูลมาเนี่ย
อืม
คือมันยังมีเงื่อนไขบางอย่างของการรับเข้าไป ในกองทัพอ่ะ เขายังระบุว่าต้องการเพศชายเขาใช้คำนี้เพราะฉะนั้นคำว่า
อืม
รับเพศชายทีนี้มันอยู่ที่คนหน้างานอยู่ที่ระบบอยู่ที่เราอยู่ที่ องค์กรใดๆที่จะต้องตีความต่อว่าคำว่าเพศชายของเขาเขามองยังไงอีก
เอสัมภาษณ์กี่คนนะคะคนที่สัมภาษณ์หนู
ครั้งละหนึ่งค่ะคือแบบว่ามันจะเป็นแบบนี้พี่มันจะเป็นห้องเดียวกันแหละมันจะมีคนในห้องสองคนก็คือหันหน้าเข้าหากันแต่อยู่คนละฝั่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูก็จะไปหาคนนี้ก่อนเสร็จจากคนนี้หนูจะไปหาคนนี้ก็หนูก็เจอคำถามเดียวกันหมดเลยค่ะ
อ๋อแบบเดียวกันด้วย
แล้วก็ใช่คือถ้าเราอ่ะผ่านห้องสอบนี้ได้อ่ะคือเราเรียนเราก็ติด
อืม
คือเราจะไม่โดนตัดสิทธิ์แน่นอนแต่หนูอ่ะโดนโยนไปห้องสอบพิเศษอีกทีหนึ่ง
นึกออก
อือหือ
หนูก็โดนเหมือนเดิมพี่โดนถามคำถามเดิมด้วยคือถ้าจะมองในมุมนั้นคือสำหรับหนูคือว่าทำไมถึงไม่เปิดโอกาสให้หนูตอบคำถามที่หนูควรจะได้ตอบเหมือนเพื่อนเพื่อที่หนูจะได้โชว์ความแมนหรือความอะไรของหนูออกไปว่าหนูทำได้เหมือนกันนะ
อืม
เขาถามว่าหนูเป็นตุ๊ดไหมแล้วหนูตอบว่าอะไร
หนูก็ตอบตามความจริงค่ะเพราะว่า
ว่าเป็น
ทรงหนูใช่เพราะทรงหนูอะมันอยู่ดาวอังคารก็มองออกว่าพี่ว่าหนูเป็นอะ
เออมันรู้อยู่แล้วเนาะก็ต้องก็ตอบไป
ใช่ค่ะคือแล้วหนูก็ไม่อยากจะโกหกด้วยเพราะว่าหนูในความคิดหนูว่าถ้าเราตอบความจริงอะเขาน่าจะเห็นใจเขาน่าจะเข้าใจ หนูคิดในแง่นี้หนูเลือกที่จะไม่
แต่ที่นี่มัน
อืม
โกหกเลยสักอย่างที่เขาถามมาหนูเลย
แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่
แต่ว่า ที่แรกที่เราเคยไปแต่ตอนนั้นเราไม่ผ่านเราติดสำรองเนี่ยตรงนั้นเนี่ยความเป็น LGBTQ เราไม่ได้มีปัญหาถูกไหมเขารู้ไหม
ไม่มีค่ะเขาดูออกพี่แต่เขาไม่มีคำถามเกี่ยวกับ LGBTQ เลย
เลย โอเคนั่นก็มีเหล่า
ไม่เลยค่ะ
ฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับกฎระเบียบแล้วอยู่ที่บุคคล
ที่ดีอยู่ บุคคลและ
ใช่
บุคคล
หนู
ใช่
ตรงนั้นและ
ซวย
เซตที่สัมภาษณ์หนูรอบนี้แหละ
เออ
เออ
หนูไปเจอคุณลุงเหล่านั้น
อาจจะเป็นเซต
ใช่ไหมถูกไหม
อืม
นี้
ก็มีแต่หัวงอกอะค่ะมานั่งสัมภาษณ์หนูอะ
ใช่พวกแบบ
หมายถึงว่า
conservative อะ
อันนี้ถามว่าครั้งแรกที่ไปตอนนั้นที่ติดสำรองกับครั้งเนี้ยในความสูงสูงต่ำในแง่ของการรับเข้าไปแล้วไปเป็นยศอะไรเนี่ยมันเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
เท่ากันเท่ากันแค่คนละ
หน่วยคนละเหล่า
หน่วยคนละเหล่า
คนละเหล่า
คนละเหล่า
อ่ะถ้างั้นบุคคลแล้ว
ใช่
หรือหนูจะกลับไปลองอีกเหล่านั้นไหมล่ะเหล่าที่หนู
อืม
ใช่ไหม
ติดสำรองอ่ะมาสมัครได้อีกไหม
มันไม่ได้แล้วพี่สิ่งที่หนูเสียใจอีกอย่างนึงคือนี่มันเป็นปีสุดท้ายของหนูแล้วคือเขารับไม่เกิน24แล้วปีนี้หนู24ถ้าหนูไปสอบปีหน้ามันก็เข้าขาย25แล้วมันเลยไม่ได้
โอเค
อ่ะวันนี้ถ้าจะถามพวกพี่นี่อยากถามว่าอะไรครับเอ
หนูอยากได้คำปลอบแล้วก็ คำปล่อยแบบทำยังไงให้หนูได้ปล่อยวางพี่เรื่องนี้มันเกิดมา3 เดือนแล้วหนูปล่อยวางไม่ได้
อืม
อืมใช่เพราะน่าเห็นใจเพราะเอเตรียมตัวมา7-8 เดือน
อืม
เพื่อสิ่งนี้เลยอะ
ใช่ค่ะพี่คือ 7-8 เดือนอะถ้าหนูไปกินไปเทคฮอร์โมนอะหนูเป็นผู้หญิงแล้วนะ
อืม
อืม
แล้วหนูอยากเป็นผู้หญิงไหม
หนู อยากเป็นไหมไม่ถึงกับอยากเป็นพี่คือหนูอยากให้แบบ feel แบบเราเหมือนผู้หญิงนะแต่อยากตัดผมสั้นเพราะว่าหนูเคยไว้ผมยาวแล้วหนูร้อน
<laughs> เลิศเลิศ โอเค
อยากฟังใครก่อน
ขอบีเติ้ลค่ะ
พี่ก็เคยโดนแบบ หนูนะแต่ว่าพี่ว่ามันเทียบไม่ได้ พูดว่ายังไงการเตรียมตัวคือในเคสนั้นน่ะ จำได้ว่าจะเป็นพิธีกรโรงเรียน แล้วบัดเดอร์ไม่ให้เป็น
อืม
เพราะว่าก็เขาไม่ชอบตุ๊ด
อืม
แต่ก็คือทำมาตลอดนะหมายถึงว่า แต่ว่าพอมา
งานเล็กงานน้อยทำมาตลอด
เคสเนี้ยพอมาเคสเนี้ยแบบมันก็มีคำสั่งว่าไม่ได้ไม่ว่าไม่ให้เพราะว่าเขาไม่ชอบตุ๊ด
อืม
แต่ของหนู
อ่ะเข้าใจไหม
เขามาเขียนไว้นะพี่เขาไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยว่า เขาไม่รับพวกหนู
ของพี่เขาก็ไม่เขียน
ซึ่งไม่ใช่
ของพี่เขาก็ไม่เขียนเหมือนกัน <laughs> มันไม่มีบทบัญญัติอะไรบอกเราว่าพิธีกรของโรงเรียนจะต้องไม่เป็นตุ๊ดนะ
คือ
อืม
เขาก็ไม่ได้เขียนแต่หมายถึงว่าคือตอนนั้นมันก็ fail นะพี่จำได้ตอนพี่เด็กพี่ก็ fail แต่ว่า พี่ก็ไม่สนใจอ่ะเพราะมันเป็นคำสั่งจาก brother คนนี้อ่ะ สำหรับพี่นะตอนนั้น มันไม่ได้มาจากคุณครูหรือ miss หรือ master คนอื่นมันก็ยังมี miss หรือ master คนอื่นที่ เขาก็ยังโอเคกับการที่พี่เป็นพิธีกรโรงเรียน โดยที่ไม่มาสนใจว่าพี่จะเป็นตุ๊ดหรือพี่เป็นอะไร เพราะพี่ก็ไม่ได้ไปวีดวายอยู่บนเวทีอยู่แล้วอะ คือประเด็นพี่แค่อยากจะบอกว่าเอาไอ้เรื่องว่าเอจะไม่ได้ทำตามความฝันของเอนะ เพราะว่าตอนนี้เอมันเหมือนว่าอายุเอก็เกินแล้วที่จะไปสมัครทหารใช่ไหมพี่ว่ามันก็มองว่ามันไม่แฟร์ก็มันก็ไม่แฟร์แหละ แต่ว่า มันก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตคนน่ะที่เราจะพลาดหวังจาก สิ่งหนึ่งแต่สุดท้ายถ้าเราไม่ยอมแพ้เอพี่ไม่อยากให้เอหมดกำลังใจแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ไม่อยากให้เอเห็นว่าไออาชีพนี้มันเป็นอาชีพสุดท้ายในชีวิตที่เอจะทำได้ คือตอนนี้ไอสมรรถภาพของเอที่แข็งแรงที่อะไรอย่างเงี้ยพี่ยังคิดเลยว่าเอ๊ะหรือเอไปเป็นนักกีฬาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มัน พอจะมี ลักษณะงานหรือสิ่งที่จะทำให้เอได้ adventure ได้ทำอะไรเงี้ยซึ่งพี่คิดว่ามันยังมีอีกนะในอาชีพอื่นถ้าเอจะเปิดใจให้มันคือถ้าเอไม่เอาตัวเองไปอยู่กับไอ้ความผิดหวัง3เดือนที่เอบอกพี่เข้าใจแหละมันเสียใจคนเตรียมตัวมา7เดือนคนเตรียมตัวมาแรมปีแล้วมาเจอสิ่งที่แม่งไม่แฟร์มันไม่แฟร์แต่เขามีสิทธิ์ทำได้เพราะการสอบสัมภาษณ์มันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคนสัมภาษณ์เลยอะ
อืม
แต่ว่าเอก็เห็นใช่ไหมที่พี่เผือกพยายามจะชี้ว่าแต่อย่างเหล่านู้นน่ะเขายังให้เอเข้าไปถึงรอบติดสำรองได้เลยแต่นั้นเพราะเอผิดพลาดเองที่เอไม่ได้เตรียมตัวที่หนึ่งไม่ให้โอกาสแต่ที่หนึ่งก็ให้โอกาส ไม่อยากจะให้เอเอาสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะไปตัดสินคุณค่าในตัวเอง พี่ยกตัวอย่างง่ายๆมันเหมือน เราเป็นปลาที่เราไปอยู่ผิดน้ำอ่ะ เหมือนเราเป็นปลา น้ำจืด แต่เราไปว่ายในมหาสมุทรที่สภาพแวดล้อมแม่งไม่เอื้ออำนวยให้ปลาน้ำจืดอยู่เลยอ่ะเราก็แค่จะต้องไปหา แหล่งน้ำที่มันเหมาะกับเราที่มันจะทำให้เราเติบโตที่มันจะทำให้เราว่ายได้อย่างแข็งแรงเต็มที่ โดยที่เราไม่ต้อง question ว่ากูเป็นปลาที่ผิดตรงไหน ไม่รู้เองพอจะนึกออกไหมอ่ะอย่าเอาสิ่งที่คนอื่นเขาตัดสิน มาตัดสินคุณค่า มาลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือความ เป็นคนของตัวเองเลย แค่ยอมรับว่า ปลาอย่างเรามันไม่สามารถไปอยู่ได้ในทุกน้ำในโลกของความเป็นจริง เราก็แค่หาน้ำที่มันเหมาะกับเราอยู่ แล้วเราก็ว่ายต่อไป แม้กระทั่งไอ้น้ำที่มันเหมาะกับเรามันก็ยังมีคลื่นมันก็ยังมีซัดมันก็ยังมีพายุฝนมันก็ยังมีอะไรแต่เราก็ยังต้องว่ายต่อไป ให้ได้อย่าง สวยงามอะ สำหรับพี่
ขอบคุณค่ะ
จนกว่าเราจะตายอะค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะคนต่อไปค่ะ
ครับ
ขอพี่เผือกค่ะ
ครับ ต้นพูดดีมากแล้วนะทั้งหมดจริงๆแล้วใจความนะถูกต้องเลยเนาะมันจะมีน้ำที่เหมาะกับเราแหละอย่างหนึ่งคือเข้าใจในสิ่งที่เอเจอเพราะว่า ถ้ามองในมุมหนึ่งอ่ะมันก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่มันไม่เป็นธรรมจริงๆอะเนาะ โอ้เดี๋ยวนี้เขามีเรื่องของการปฏิบัติความเท่าเทียมกันทางเพศอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งถ้าเอาเข้าจริงมันหามุมที่ผิด ที่เราเจอมาแบบไม่เป็นธรรมได้แหละ แต่ก็อย่างที่บอกบางทีแล้วในเงื่อนไขของการรับเข้าเป็นราชการเป็นทหารเนี่ย มันจะมีอีกเงื่อนไขมันจะมีอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่บางทีมันก็เป็นวัฒนธรรมเฉพาะเป็นอคติเฉพาะเป็นความต้องการเฉพาะของหน่วยนั้นของเหล่านั้นซึ่งอันนี้มันโอ้โหซับซ้อนมากๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอยากให้เอเข้าใจก่อนว่าหนึ่งไม่ใช่ความผิดของเอนะแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของระบบซะทีเดียวด้วยนะหมายถึงว่า เอก็เคยได้ผ่านเข้าไปถึงตัวสำรองแล้วอะถึงรายชื่อสำรองแล้วนั้นแปลว่าเฮ้ยระบบมันไม่ได้พังนี่หว่ามันเป็นบางบุคคล ที่เราไปเจอแค่นั้นเอง เอไม่ผิด ระบบเองก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียว แต่ดันไปเจอบุคคลหนึ่งที่ไม่รู้อะเราไม่รู้ว่าเหตุผลที่เขากาตัวแดงแบบนั้นมันเป็นเหตุผลส่วนตัวของเขาที่เขาไม่ชอบเราไม่รู้หรอกว่าเหตุผลจริงๆเขาคืออะไรแต่ว่าเท่าที่ฟังดูมันดูเป็นเหตุผลส่วนบุคคลซะมากกว่า เนาะมันยังมีที่ที่เขาโอเคกับความเป็นเราเพราะฉะนั้นเอไม่ได้ผิด แต่ว่าเราดันมาเจอ เหตุการณ์นี้เจอเคสนี้ในสถานการณ์ที่อายุเราก็รอไม่ได้แล้ว ยังเหลือโอกาสอีกไหมก่อนที่จะครบ24
ไม่มีแล้วค่ะ ถ้ามีก็เหลือแต่ปลายปีนี้มีข่าวมาว่าจะมีการสอบตำรวจตชดหนูว่าจะไปสอบอยู่ค่ะ
อ่ะก็ลองดูแต่ทีเนี้ยเอเป็นคนมีความสามารถและมีความตั้งใจอันเนี้ยอยากให้เอรู้ไว้ก่อนและความสามารถและความตั้งใจนี้พี่เชื่อว่ามันทำให้เอสามารถไปที่น้ำอื่นๆอาชีพอื่นๆได้อีกมากมาย ถ้าเอเป็นคนที่มีความพยายามที่จะเตรียมตัวถึง8เดือน เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยโอ้ยพี่เชื่อว่าคนอย่างเอมีศักยภาพที่จะทำอย่างอื่นได้อีกมากมายเลยเอ ลองรับราชการ หน่วยอื่นไหมที่เป็นแบบพลเรือนไหม ที่อาจจะไม่ได้มีวัฒนธรรมหรือไม่ได้มีชุดความคิดอะไรบางอย่างที่เป็น เฉพาะกลุ่มมากๆอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เอได้แหวกว่ายอย่างแบบอิสระมากขึ้นนะ
ค่ะ
ถ้ามองกันดีๆไม่รู้นะเออาจจะพบความสุขอีกแบบนึงก็ได้ถ้าชอบออก field ออก ผจญภัย adventure ก็ยังมีหน่วยงานราชการอีกมากมายที่ให้เอได้ออกไป
Adventure อืม
ในสถานที่จริงมากมายเยอะแยะมากมายแหละถ้าฝั่งทหารมันมีข้อกำหนดมีอะไรบางอย่างที่เป็นอุปสรรคหรือ
ค่ะ
attitude ของคนที่ตัดสินเรามันเป็นอุปสรรค มันก็น่าจะมีอีก หลายๆหน่วยงานหรือบางที บางแผนกของเหล่าของกองทัพหรือมันก็อาจจะเปิดโอกาสให้กับเราก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเสียศรัทธาในตัวเองหรือว่า อย่าแบบ คิดว่าเราเกิดมาเป็นอย่างนี้มันทำให้เราสู้คนอื่นไอ้ ผู้ชายที่ ทำอะไรสู้เราไม่ได้สักอย่างยังได้เข้าไปเลยอย่างเงี้ยลองให้โอกาสตัวเองกับแหล่งน้ำอื่นกับอาชีพอื่นซึ่งเออาจจะไปได้ดีกว่าก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะพี่
เนาะ พี่เชื่อแล้วพี่เชื่อเหลือเกินว่าเอทำได้อะ
ค่ะ
ใช่
คนอะไรเก็บตัวเอง7-8 เดือนเพื่อที่จะแบบ
เพื่อเออสอบอย่างเงี้ย
เออนี่มันนักกีฬาอาชีพแล้วนะหมายถึงว่าความตั้งใจอ่ะเข้าใจไหม
คนตั้งใจมากเลยนะอืม
มันวินัยเราสูงมากอ่ะซึ่งครับเอเป็นคนแบบเนี้ยเอไปโตที่ไหนก็ได้
จริงทำอะไรก็ได้นะเนี่ย
อืม อ่ะพี่หอมปิดท้ายหน่อย
คือจะพูดอะไรเลยที่ไม่ให้กระทบหน่วยงานภาครัฐน่ะคนอย่างพี่อะนะ
อืม ลองดูลองกระทบดู
มีแต่คำหยาบในหัวเต็มไปหมดเลย
อืมเอา
เขาไม่ยาดานะ
แต่ว่า ช่วงนี้หมอดูทักเรื่องพวกนี้ด้วยว่าอย่า
เออเออ
ช้อยที่สาม
คือเอมีความมุ่งมั่นและมีวินัยเกินไปอ่ะถ้าเออยากจะอยู่เอควรจะทำแบบเช้าชามเย็นชามอ่ะ วิดพื้นก็คือแบบดันพอเป็นพิธีได้ไหมคะ คืออยู่ทำมากไปอ่ะ มันไม่ใช่ สิ่งที่เขาต้องการในองค์กรอะไรแบบเนี้ย
ก็ปีแรกหนูทำได้น้อยหนูเลยมาเต็มที่กับปีนี้หนูไม่อยากให้มันพลาดไงคะ
หนูเปลี่ยนค่ะหนูสามารถทำอะไรได้เยอะกว่านี้เพราะถ้าเกิดหนูเข้าไปองค์กรนี้หนูก็จะถูกกลืนกิน ให้หนูทำอะไรที่มันสบายสบายกว่านั้นแน่ๆถือซะว่า พระเจ้ากำลังเลือกเส้นทางอื่นให้กับหนู ที่หนูจะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่สมมติว่าถ้าหนูได้เข้าไปในเหล่านี้หนูก็ต้องไปเจออีคุณลุงหัวขาวที่กูเกลียดตุ๊ดเหลือเกิน
เออผู้บังคับบัญชาเราสมมุติ
ใช่แล้วมันก็จะกลั่นแกล้งเราก็คือหนูจะต้องอาจจะอยู่แค่ซักถุงเท้าซักกางเกงในอยู่แค่นี้สิ่งที่หนูต้องการออกไปผจญภัยไป adventure อะไรต่างๆหนูอาจจะไม่ได้สิ่งนั้นเพราะเขาไม่ได้เชื่อว่าหนูจะทำมันได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่นั่นไม่ได้เหมาะกับหนูค่ะหนูดีเกินไป คนที่มุ่งมั่นมา 7-8 เดือนแล้วทำทุกอย่างสำเร็จขนาดเนี้ย โอ้โห เอาจริงนะอินี่มันเลิศอ่ะ
อืม
มันเลิศเกินองค์กรอ่ะ สิ่งที่หนูแม้กระทั่งหนูจะไปเป็นตำรวจแบบทหารตำรวจตชดเลยพี่รู้สึกว่าเฮ้ย อีเอมันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้อ่ะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตหนูตอนนี้นะหนูช่างแม่งไม่เอากูเรื่องมึง หนูไม่ต้องแคร์เลยค่ะ พี่รู้สึกว่าหนูออกมาทำอะไรได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยเพราะหนูเป็นคนที่ตั้งใจจะทำอะไรหนูทำได้แบบ โหผู้ชายอกสามศอกยังทำไม่ได้หรือคนที่แบบต่อให้ตั้งใจยังไงอ่ะ 7-8 เดือนที่มุ่งมั่นอ่ะมันไม่ง่ายนะ เอฝันใหญ่ได้เลยอยากทำอะไรทำเลยสมมติไปตชดแล้วเขาไม่รับอีก ถือว่าพระเจ้าอยากให้เอทำอะไรใหญ่กว่านั้นที่นั่นไม่ได้เหมาะกับเรามันเก่งมากอ่ะมันเก่งที่แบบความมุ่งมั่นแล้วทำได้ขนาดเนี้ย คือเอเป็นคนที่ใช้คำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นได้เลยอ่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ความพยายามหนูมันกลับทรยศไงพี่โดนอะไร
ได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
No
อืม
เกี่ยว
สิ่งที่หนูทำสำเร็จคือการกระทำที่หนูทำได้ทั้งหมดเลย
ใช่
ใช
หนูรู้
่
แต่สิ่งที่หนูทำไม่สำเร็จหนูไม่สามารถ
เอยรู้ อืม
control กับจิตใจคนได้เลยอะ สิ่งที่เขาปฏิเสธหนูอะ เขาปฏิเสธมาตรฐานที่ดีที่สุดนะ
เพราะเรารู้อยู่นี่สถิติเราคืออะไรอ่ะ เหมือน
ใช่ตัวเลขเหล่านั้นเนี่ย
นัก เหมือนนักกีฬาที่โอ้โหโคตรเก่งเลยแล้วโดนโกงอ่ะ
เออ
แต่เขารู้อยู่กับใจว่าเขาทำได้อะแล้วทุกคนก็รู้เนี่ยตอนเนี้ยพวกพี่รู้คนอื่นรู้เนี่ย รู้ทั้งประเทศแล้วเนี่ย
อืม
เก่งจะตาย
ขอบคุณค่ะ
อืมถ้าหนูไปทำงานบริษัทนะแล้วผู้ประกอบการมาสัมภาษณ์หนูนะเขาจะรับหนูเลย เพราะนี่คือผลประโยชน์ของเขา แต่บางทีบางคนอาจจะไม่ได้มองผลประโยชน์ที่จะได้รับจากตัวเอง
อย่าหยุดพยายามนะคะมันไม่เคยทำร้ายนะคะ
อืม
อืม
อย่างน้อยเราได้ทำเพื่อตัวเองนะ
ตอนนี้ก็ใช้ประโยคคล้ายๆกับพี่ที่พี่เผือกพูดอะค่ะว่า ให้อภัยให้โอกาสตัวเองบ้างนะหนูพยายามพูดกับตัวเองแบบนี้เกือบทุกวันค่ะ
ใช่ใช่ถูกแล้ว
ต้องค่ะเราต้องให้โอกาสตัวเองสิ
มันยังมีอีกหลายที่ที่เขาไม่ได้จำกัดอะไรเรื่องพวกเนี้ย นี่ผมพยายามนั่งหาข้อมูลอยู่นะมันมีข้อมูลความแตกต่างระหว่างการเกณฑ์ทหารกับการสอบเข้าในสิบหรือเตรียมทหารนะ
เพราะว่าเกณฑ์ทหารเราก็เห็นนะอ่ะตุ๊ดหัวโปกก็ถูกให้เกณฑ์ทหารซึ่งอีนั่นก็ไม่ได้อยากเป็นเลย
ใช่ คน เนี่ย เขาบอกว่าคนละเงื่อนไข
อืม
อันนี้ให้ไม่รู้นะผมหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเกณฑ์ทหารเนี่ยมันเป็นไม่ได้คำนึงถึงเพศสภาพขอแค่ร่างกายพร้อม
ใจพร้อม
แล้วก็ใจพร้อมคุณเข้ามาเป็น
คุณทำได้
อ่า
ตามคุณหน้าที่ของการเป็นพลเมืองไทย
เพราะอันนั้นมันแบบหน่วยมันชั้นมันน้อยไงเออ
อันนั้นเหมือนเป็นหน้าที่ถูกต้องที่ต้องทำแต่ว่าการสอบเข้าใน10หรือในร้อยมีเป้าหมายเพื่อเป็นการให้เติบโตไปในสายบังคับบัญชา
ก็คืออย่างที่เราเห็นน่ะ
ซึ่งเราต้องยอมรับว่า
ซึ่งมันก็จะมี
สังคม
อืมสังคมเขาอะ
เงื่อนไขความเป็นเพศชาย
สังคมของเขาอะโอ้โห
ที่เขาใช้อวดกันอะอืม
ก็คืออันดับหนึ่ง
มันก็เนี่ย แต่ในความเป็นจริงเราก็เนี่ยในแชทก็อ่านดูก็
อืม
มีเยอะแยะซึ่ง
เออบางทีอย่างที่บอกอะ
เชื่อเออย่าไปอยู่สังคมอย่างนี้เลย
อย่างที่บอกว่าบางทีแบบ
ไป
มันเป็นสังคมแบบ
เรากระโดดลงผิดน้ำอ่ะยังไงเราก็อยู่ไม่ได้อะเอ
เออ อึดอัดสังคมนี้อึดอัด
อ่ะพี่จะพูดแบบนี้
เรา
แบบชายเป็นใหญ่อะ
ไปที่ที่มันเหมาะกับเราอะนะ
แค่แบบเปิดใจเออย่ายึดติด
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ